สวัสดีทุกคนแล้วชื่อว่าน้องอินโทรนะยินดีที่ได้รู้จักทุกคนที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะเป็นเด็กยากจนมากๆแล้วฉันก็มาขายของหน้าคอนเสิร์ตนี่ไงล่ะแต่ว่ามันก็ดันเกิดเรื่องนะสิสองคนนี้เป็นศิลปินพวกเขาแต่ชอบแอบตามฉันอยู่เรื่อยเลยออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ยอะไรก็ไม่รู้แทนที่แฟนคลับจะต้องไปตามเรื่องราวมันกลับตาลปัตรแบบนี้เนี่ยฉันจะใช้ชีวิตยังไงต่อล่ะโอ้ยเอาล่ะได้เวลาที่เราเนี่ยจะต้องไปขายของหน้าคอนเสิร์ตแล้วนะเอาล่ะมีใครจะไปขายของกับฉันหรือเปล่าถ้าไปแล้วล่ะก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะและดูเหมือนว่าวันนี้จะมีศิลปินมาด้วยนะ
โอ้สุดยอดน่ารักจัง
ถ่ายไว้ถ่ายไว้มาแล้ว
ศิลปินมาแล้ว
แน่นอนพวกเขาสองคนเป็นคู่หูดูโอที่ร้องเพลงเก่งสุดๆแล้วก็เล่นดนตรีได้ด้วย
สวัสดีครับทางนี้ค่ะสวยจังเลย
หล่อสิโอ้สุดยอดแน่นอนว่าพวกเขาน่ะมีชื่อเสียงมากๆแล้วก็มีแฟนคลับคนที่ดีดกีตาร์ก็ชื่อว่าไทม์ไทยส่วนคนที่ร้องเพลงก็คือดัมเบลโอ้เป็นไงล่ะหล่อใช่ไหมล่ะเอาล่ะเดี๋ยวฉันต้องมาเปิดร้านขายดอกไม้แล้วเพราะว่าจะมีคนมาดูคอนเสิร์ตกันเยอะเขาก็จะมาซื้อดอกไม้ที่ร้านของฉันอย่างเช่นวันนี้ก็จะมีผู้ใหญ่บ้านอายมาซื้อนั่นไงล่ะ
มาซื้อดอกไม้จ้าได้ยินมาว่าวงคู่หูดูโอเขาจะขึ้นร้องเพลงแล้วใช่ไหม
โอ้ใช่แล้วล่ะค่ะแล้วก็จะบอกว่าสองคนนั้นน่ะเขาชอบดอกไม้แล้วก็ช็อกโกแลตจุ่มสตรอเบอรี่แบบนี้เลยนะ
โอ้รู้ได้ไงเนี่ย
จะไม่ให้รู้ได้ไงล่ะก็แฟนคลับพวกเขาชอบมาซื้อของซ้ำๆที่ร้านฉันนี่นะ
เออนั่นสินะสุดยอดไปเลยฉันไปแล้วนะจะถึงเวลาแล้ว
ขอให้มีความสุขนะผู้ใหญ่บ้านฉันเองก็ดูแลสวนดอกไม้ของฉันแล้วก็รอคนมาซื้อดีกว่าเอ๊ะอาจจะเล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วมั้ง
วันนี้คนเยอะมากเลยเนาะสิฉันก็คิดเหมือนนายโอ้ทำได้ดีมากเลยนะคะคู่หูดูโอผมขอพักก่อนนะผู้จัดการที่เลยนะเดี๋ยวจะมีขึ้นคอนเสิร์ตอีกตอนเย็นๆนะเอาล่ะไปพักผ่อนได้แล้วดัมเบล
โอ้เดี๋ยวผมไปแต่งหน้าก่อนแล้วกันนะทำทายทำไรอยู่นั่น
คุณดัมเบลค่ะมานั่งตรงนี้ค่ะจะแต่งหน้าเพิ่มให้นะคะ
ได้ครับผม
ถ้าทางแล้วตอนนั้นแฟนคลับของพวกเขาเยอะมากๆพี่ดัมเบลพี่ดัมเบลหล่อจ้า
โอ้โหแฟนคลับคุณแน่นมากเลยนะคะนั่นน่ะดูสิมารอตั้งแต่เช้าแล้วนะไปดูหน่อยสิคะ
เดี๋ยวผมจะออกไปดูนะครับแฟนคลับน่ารักแบบนี้เนี่ย
เขาออกมาแล้วน่ารักจังเลยพี่ดัมเขาจะไปไหนอ่ะ
ฉันเห็นดอกไม้ตรงนั้นสวยจังเลยอ่ะฉันชอบดอกไม้อยู่แล้ว
อะไรกันอ่ะเขาเดินมาฝั่งนี้งั้นเหรอ
คนนั้นน่าจะเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าเนี่ยคือว่าผมอยากได้ดอกกุหลาบหน่อยครับ
ดอกกุหลาบงั้นเหรอ
ว่าแต่ว่าคุณชื่ออะไรเหรอครับคุณดูน่ารักดีนะเนี่ย
เอ๊ะจะมาสนใจฉันทำไมนะจะบอกว่าฉันขายให้แค่แฟนคลับของพวกคุณค่ะดาราศิลปินจะซื้อไปทำไมเล่าไม่เห็นจะเข้าใจสักนิดเลยอะแต่ถ้าคุณชอบฉันให้ดอกเดียวก็พอนะดอกสีฟ้าเนี่ยได้ยินว่าคุณชอบไม่ใช่หรอฉันน่ะรู้หมดทุกอย่างเลยว่าพวกคุณน่ะชอบอะไร
โอ้เป็นเพราะว่าแฟนคลับของผมเนี่ยรู้จักว่าผมต้องการอะไรสินะคุณก็เลยรู้ไปด้วย
จะหัวเราะฉันทำไมเนี่ยหรือว่าเขาเยาะเย้ยฉันหรือเปล่านะทำไมหน้าโมโหแบบนี้นะนี่ออกไปเลยนี่แน่นี่แน่
ไรเนี่ยผมแค่ล้อเล่นเฉยๆ
กลับไปทำงานนายเลยนะฉันจะทำงานของฉัน
ครับโอ้โห
เป็นไงล่ะศิลปินอย่ามายุ่งกับฉันนะ
น่ารักจังเลยนะฉันเจอใครก็ไม่รู้เฮ้ยดัมเบลทำไม happy จังเลยวะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนั่นมันดอกไม้หายากนี่ก็ฉันน่ะเจอคนที่ใช่เอาให้นะสิน่ารักมากเลยนะเดี๋ยววันหลังฉันจะแนะนำให้รู้จักถึงเวลารอบเย็นแล้วนะจ๊ะจะขึ้นแสดงกันแล้วครับครับคุณผู้จัดการกำลังไปเนี่ยแหละแล้วครับผมวอร์มเสียงก่อนไปกันเลย
โอ้ เอ๊ะ ครับ โอ้ยทำงานได้ดีมากเลยศิลปินคู่นี้ทำเงินได้เยอะเลยเชียวนะเนี่ย
แบบนี้ปีนี้ฉันรวยแง่ๆเลยแต่เอ๊ะแฟนคลับนี่มันเกินเบอร์มากเลยนะมาเฝ้าอะไรตรงนี้เอ๊ะ
กลับบ้านไปเลยเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรกันเนี่ยคุณผู้จัดการใจร้ายจังเลยนะ
ปาพวกเรากลับนั่นสิใจร้ายมากกลับดีกว่า
โอ้นั่น
ไม่ให้ดูก็พูดดีๆก็ได้นี่นะไม่เห็นจะต้องปากร้ายขนาดนี้เลย
สิ เกิดอะไรขึ้นหรอ
ก็ผู้จัดการของศิลปินยังไงล่ะน่าโมโหกลับดีกว่า
และตอนนั้นผู้จัดการของสองคนนั้นก็มาพบฉันและบอกกับฉันว่า
ออกไปจากที่นี่ซะไม่งั้นฉันจะฟ้องให้คนมาเก็บไล่ที่นะ
แล้วหนูจะไปหาเงินที่ไหนอะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผู้จัดการคนนั้นจะไล่ฉันไปเพียงเพราะว่าฉันน่ะมาขายของทำให้แฟนคลับมาอยู่แถวนี้เยอะท้ายฉันก็ต้องหาที่อยู่ใหม่สินะ
โอ้ยกลัวทุกคนจะกลับบ้านกันเนี่ยเพลียหมดเลยอ่ะไงผมก็ขอตัวขับรถกลับบ้านก่อนแล้วกันเจอกันพรุ่งนี้กันนะครับคุณผู้จัดการวันนี้สนุกมากแต่เหนื่อยเช่นกันกลับบ้านดีกว่ารถฉันจอดไว้นี่นะคงไม่มีแฟนคลับแล้วสินะโอ๊ะทำไมหมาน่ารักแบบนี้เนี่ย
เจอ เอาละ วันนี้
โอ้ยว่าจะกลับแต่มันเพลียก่อนนะคลอกเอ๊ะเฮ้ยเหมือนมีคนจะมาขโมยหมาฉันเลยอะเฮ้ยนายคิดจะขโมยหมาฉันงั้นเหรอเอ๊ะ
ไรเนี่ย
อ๋อนี่เป็นศิลปินนี่นะ
ใจเย็นๆหน่อยฉันขอเล่นแป๊บเดียวไม่ได้เหรอเธอเป็นใครเนี่ย
ฉันเป็นคนขายดอกไม้ให้แฟนคลับพวกนายนั่นแหละ
โอ้น่ารักจังเลยนะฉันขอดอกไม้หน่อยส
เอ๊ะอะไรกันสองคนนี้นิสัยเหมือนกันเปียบเลยไม่ให้โว้ย
ิ โอ้ยหอมจังเลย
โอ้ยไม่เข้าใจว่าสองคนนี้ทำไมชอบมาก่อกวนฉันจังเลยนะ
ไว้เจอกันใหม่นะเธอชื่ออะไรหรอ
ไม่บอกโว้ย
น่ารักจริงๆเลยกลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันเลยอะทั้งโดนผู้จัดการเจ้าสองคนนั้นไล่ที่นี่ก็ต้องเก็บข้าวของแล้วก็ไปขายที่บ้านพ่อดีกว่าเอ๊ะ
แบบ
เออคือ
ไอมาพอดีเลยนะมาเก็บของช่วยฉันเลย
คือว่าเธอไปกินข้าวกับฉันดีกว่าไหมตอนนะฉันรู้สึกถูกชะตากับเธอแบบว่าเธอไม่เหมือนคนอื่นดีนะนะนะ
ฮะ แต่ว่าฉันไม่เคยติ่งศิลปินทำไมเขาดูน่ารักจังเลยเนี่ยและแท้ที่จริงแล้วนะวันต่อมาฉันก็ได้มาหาคุณพ่อยังไงล่ะจริงๆพ่อของฉันเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยแหละนักทำเพลงฉันก็มีพี่ชายสองคนด้วยนะคิดถึงจังทำอะไรกันอยู่เนี่ย
และ จ
โอ้โหกว่าจะเห็นหน้าตานะยายน้องสาวตัวแสบแกล้งจนได้แล้วมั้ง
โอ้พ่อคะหนูโดนไล่ที่อ่ะไม่มีที่ขายของดอกไม้หนูแล้วเนี่ยผู้จัดการนั้นร้ายมากๆเลยพ่อ
งั้นก็ย้ายมาขายที่บริษัทของพวกเราสิ
เป็นความคิดที่ดีเลยเย้เจอกันใหม่นะ
เอ๊ะน้องสาวของเราเนี่ยยิ่งโตยิ่งแสบนะพ่อเป็นถึงนักแต่งเพลงเลยทำไมชอบทำตัวแบบนั้นนะเนี่ยใส่ได้ใครมานะพ่อ ก็น่าจะได้แกนั่นแหละเลิกหัวเราะได้แล้วโอ้โห อ้เฮ้ยทำไมเพลงของนายเนี่ยถึงเป็นเพลงคลั่งรักจังเลยนี่นายคลั่งรักใครงั้นเหรอเอ้ยหยุดร้องเพลงได้แล้วมั้งก็ฉันมีความรักไงล่ะนายกำลังจะบอกพอดีเลยกว่าจะเห็นนายมีความรักนะเนี่ยศิลปินก็อยากจะมีความรักสินะฉันเองก็มีเหมือนกันจริงเหรออยากรู้จังเลยว่าเป็นใครนะเดี๋ยววันหลังจะพาไปพบแล้วกันว่าเธอคนนั้นน่ารักที่สุด
วันต่อมาทั้งสองคนนี้ก็ไปทำเพลงที่บริษัทของพ่อฉันเขาก็ได้เจอพี่ชายทั้งสองคนด้วยแต่เขาไม่รู้ว่าฉันน่ะคือน้องสาวของพี่ชายทั้งสองคนนี้น่ะ
เออผมมาเจอโปรดิวเซอร์นักทำเพลงครับ
และแล้วพวกเขาสองคนก็ได้เจอพ่อของฉันด้วยแหละ
เธอโยกอยู่ในฟลอร์ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟลอร์โอ้เพลงสุดยอดไปเลยครับคือว่าผมมาอัดเพลงใหม่นะ
แน่นอนว่าคุณพ่อของฉันเป็นคนแต่งเพลงให้พวกเขาโด่งดังมาหลายเพลงแล้ว
เยี่ยมมากเลยนะเก่งมากเลยคู่หูดูโอนี้นะเอาละเวลาไปทำเพลงแล้วก็ทำให้พวกเขาโด่งดังไปทั่วโลกแล้วโปรดิวเซอร์คนนี้เก่งมากๆเลยนะเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนแล้วกันทำไมดอกไม้นั้นคุ้นๆจังเลยครับโปรดิวเซอร์ผมเห็นเขามาขายที่ไหนเนี่ยแหละเอ๊ะจำได้แล้วลูกสาวผมเองแหละลูกสาวคุณก็ขายงั้นเหรอโอ้ยอย่างนั่นเป็นตัวแสบนะพ่อไปบอกคนอื่นว่าตัวเองจนทั้งๆที่พ่อเป็นถึงโปรดิวเซอร์เลยนะป่านนี้ไปขายของที่ไหนแล้วก็ไม่รู้
เฮ้ยมาขายของที่หน้าร้านพ่อทำไมมันขายยากจังเลยเนี่ยซ่อนซ่อนซ่อนเฮ้ยแอบดีกว่ามาหาดาราเจ้าหนูคนนี้เธออยู่คนละเรื่องไม่ใช่หรอลงไปในขยะเลยนะรอผิดคิวขอโทษน่ารักจังเลยนะเอาล่ะ
อุ้ยดอกกุหลาบตัวนี้เดี๋ยวจะพูดแบบน้องเกลดูนะจะเอาโตนั้นแล้วก็โตนั้น
มีคนมาอุดหนุนแล้วขอบคุณนะคะบอกว่าดอกไม้ตัวนี้ศิลปินต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ
นี่มันจริงเถอะขอบคุณนะเอาล่ะมาซุ่มถ่ายวิดีโอดีกว่าช่วย
วันนั้นฉันเหนื่อยมากๆก็เลยเผลอนอนหลับไปอะ
จะเห็นหรือเปล่านะ
ออกมาแล้วถ่ายรูปดีกว่าชว
ต้องหลบปาปารัสซี่แล้วเนี่ยเอ้าคนนั้นนี่นะอย่าบอกนะว่าเธอนี่เองที่มาขายของแล้วก็มีน้องหมาด้วยหลบไปก่อนนะอย่าไปกวนพี่เขา
เหนื่อยจังเลยวันนี้นะทำงานเหนื่อยมาก
ๆอย่าบอกนะว่านี่คือลูกสาวของโปรดิวเซอร์เหรอ
นั่นมันน้องสาวเรานี่เน่เน่เน่
นั่นมันน้องสาวของพวกเรานะอย่ามาอยู่ใกล้นะเว้ย
รายการเนี่ยพวกพี่มาโวยวายอะไรฮะ
เจ้าศิลปินคนนี้น่ะเป็นรุ่นน้องพวกเรานี่นะผมไม่รู้นี่แสดงว่าพวกคุณเป็นพี่น้องกันเหรอ
นายตลกชะมัดเลยอ่ะอ๋อแบบนี้นี่เองสินะแล้วก็แค่แกล้งจนน่ะขอโทษด้วยพวกพี่ไปเถอะอย่ามายุ่งนะ
โหน้องเรามันไล่เลยแฮะไปก็ไปไปกันดีกว่านะ
หลังจากนั้นพวกเราก็ได้คุยกันมากขึ้นรู้สึกว่าดัมเบลน่ารักจริงๆแหละเออเออ
เออฉันชอบเธอนะ
แล้วก็เขาบอกรักฉันงั้นเหรอโอ้
เธอน่ารักที่สุดเลยอะ
จะมีศิลปินสักกี่คนที่หลงชอบเราเนี่ยดูสิเขามองเราที่จิตใจเขาไม่ได้มองเราที่ภายนอกด้วยและแน่นอนฉันตกหลุมรักเขาแต่ทว่าฉันเองก็ตกหลุมรักอีกคนด้วยนะสิทำยังไงดีแต่คนนี้ชอบแกล้งจังเลยนะเอ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ยนายอีกแล้วมีอะไรงั้นเหรอถ้าทำแบบนี้อีกฉันไม่ชอบนายแล้วนะ
เธอชอบฉันงั้นเหรอ
เออคือเอาหน้าเดี๋ยวฉันจะเก็บของกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวฉันช่วยเองนะให้ฉันไปส่งเธอที่บ้านแล้วกันวันนี้นะ
จะดีเหรอ แบบนี้แล้วเนี่ยฉันก็เลือกยากนะสิ
โอ้ยก็ฉันน่ะชอบเธอนะ
นั่นไงเขาก็ชอบฉันเหมือนกันเหรอเนี่ยยังไงซะฉันเองก็ยังไม่ได้ตกลงจะคบกับใครหรอกนะแต่ก็ขอบคุณมากๆหลังจากนั้นฉันเองก็ขับรถกลับไปกับเขา
โอ้ยช่วงนี้คลั่งรักจังเลยนะมาเป็นแฟนฉันไหมโอ้ยเพื่อนรักสงสัยมีความรักนี่ฉันว่าฉันจะพานายไปดูคนที่ฉันชอบน่ะไปปะฉันก็จะพานายไปเหมือนกันแต่ว่านายพาฉันไปก่อนนายหลงรักใครเนี่ยเดี๋ยวไปถึงฉันบอกแล้วกันนะ
ดูเหมือนว่าสองคนนั้นกำลังจะมาที่บ้านของฉันด้วยแหละ
เอ๊ะนี่มันรถดารานี่นาจริงๆด้วยมาหาใครอะดาราดารา
เอ๊ะ ว้าว จริงเหรอ ดาราพี่ดำเบล
เอ๊ะนายมั่นใจเหรอที่นี่งั้นเหรอเหมือนฉันเคยมาเลยใช่นะสิเฮ้ยทำไมอยู่บ้านใกล้คนที่ฉันชอบเลยนะเหมือนกันเหรอนายก็รีบติดต่อเธอสิเธอจะได้ออกมาน่ะเอ๊ะทำไมมันแปลกๆจังเลยล่ะทีนี้น่ะทำไมมันขึ้นบ้านคนที่ชอบเหมือนกันกับนายล่ะ
เอ๊ะ สองคนนั้นเอ๊ะมาทำไมอะตายแล้วเอ้ยอย่าโทรหาฉันนะ
เอ๊ะ
พวกนายสองคนจะมาที่นี่ทำไมอะเฮ้ย
ก็ฉันจะพาเพื่อนฉันมาดูคนที่ชอบยังไงล่ะ
เอ๊ะ
คนที่ชอบงั้นเหรอ
อะไรกัน
เอ๊ะเอ๊ะไม่จริงใช่ไหมนายนายก็ชอบเออฉันชอบอินโทรก่อนนายอีกอย่าบอกนะคนที่นายชอบก็คืออินโทรน่ะว่าฉันเจอเธอก่อนนะ
ตายเหอะสองคนนี้ทะเลาะกันเพราะฉันงั้นเหรอหยุดเลยพวกนายกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะตอนนี้แฟนคลับมองฉันอยู่จะบ้าเรื่องไงฮะรีบกลับได้แล้วเอ๊ะตายแล้วแฟนคลับพวกนี้มองกันใหญ่เลยไอพี่คนนั้นนั่นเหรอทำตัวไม่น่ารักเลยอะอยู่กับศิลปินนะไปเร็วนี้เลยนะดูสิพวกเขาเกลียดฉันแล้วเนี่ยเป็นเพราะพวกนายสองคนเลย
ห้ามเฮ้ย
เอ้ากลับซะแล้วทำยังไงล่ะไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่านายน่ะจะชอบคนคนเดียวกันกับฉันฉันก็ไม่คิดเหมือนกันว่านายจะชอบเธอต่อไปนี้ฉันเกลียดนายเว้ย
แล้วตอนนั้นพวกเขาก็ทะเลาะกันหนักมากๆเพราะว่าเรื่องฉันแม้แต่การเล่นคอนเสิร์ตพวกเขาก็ไม่มองหน้ากันแล้วเล่นใครเล่นมัน
โอ้ยภูมิใจจังเหมือนสองคนนั้นทะเลาะกันเลยครับได้ยินข่าวมาว่าทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงนะครับ
จริงเหรอฉันว่าน่าจะเป็นคนนั้นแน่ๆเลยไม่ได้การละต้องทำยังไงอะเล่นดนตรีเสร็จแล้วมานี่มานี่สิ
อย่าหวังว่าฉันจะถูกกันกับนายจำไว้เลยนะ
โอ้ย
นายหลบไปเดี๋ยวนี้
ดูท่าทางพวกเขาสองคนน่ะจะแค้นกันมากๆไปได้หลายวันฉันเองก็ไม่อยากจะคุยกับพวกเขาเลยเพราะว่าศิลปินนั่นน่ะแอนตี้ฉันมากๆ
พ่อเข้าใจลูกทุกอย่างเลยนะว่าเสาร์นี้ลูกว่างหรือเปล่าล่ะ
เสาร์นี้เหรอคะเสาร์นี้ไม่น่าจะได้ขายของอ่ะพ่อมีอะไรหรือเปล่า
มีนะสิคือว่าพ่อน่ะจะไปรับรางวัลนะเพราะว่าพ่อเป็นโปรดิวเซอร์มือทองพ่อก็เลยอยากจะให้ลูกไปด้วยนะได้ไหม
เอ๊ะ เอ๊ะถ้าฉันไปฉันก็ต้องได้เจอสองคนนั้นแน่ๆเฮ้อแล้ววันงานก็มาถึงฉันเองก็คงจะต้องมาแล้วแหละ
วิคุณโปรดิวเซอร์มือทอง
นักแต่งเพลงสวัสดีค่ะ
โอ้เดินเข้าไปในงานกันดีกว่านะครับ
เอ๊ะไหนคุณบอกว่าจะมีลูกมาด้วยนี่ไหนล่ะคะ
กำลังมานะครับคุณคือผู้จัดการของสองคนนั้นใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะค่ะช่วงนี้เขาทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงฉันละเครียดไม่ไหวเลยอยากจะรู้จริงๆว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะลูกเต้าเหล่าใครเห็นว่ามาขายดอกไม้หน้าคอนเสิร์ตทุกครั้งเลยนะคะไม่ไหวไม่ไหวเลย
หญิง ค่ะ
โอ้ผู้หญิงคนนั้นเหรอครับหรือว่าจะเป็นลูกสาวเราหรือเปล่าโอ้นั่นไงลูกชายผมมาแล้วสวัสดีครับผมเป็นผู้ช่วยของคุณพ่อนะครับ
เอ๊ะ โอ้สุดยอดไปนักแต่งเพลง
ว้าวเลย
เอ้าทำไมไม่มาล่ะอินโทรมานี่อินโทรงั้นเหรอ
เอ๊ะ และในที่สุดฉันเองก็ได้มางานนี้ฉันตั้งใจม มากๆ และฉันก็ได้เห็นพวกเขาจริงๆด้วย คนเยอะจังเลยอะว้าวลูกสาวนักแต่งเพลงเหรอเนี่ย
โอ้สวยจัง
เออไม่รู้จะคุยอะไรด้วยอึดอัดจังเลยนะ อืม สวัสดีนะ
สวัสดีอินโทร เอออินโทรสวัสดีนะ
เอ๊ะ ผู้หญิงคนนั้นคือลูกของคุณเหรอคะ
เอ้าแสดงว่าที่เป็นข่าวเนี่ยลูกสาวของผมเหรอเนี่ยคงท่าทางจะใช่ละครับวันนี้ผมขอให้เธอเนี่ยมาออกงานกับผมสาวของผมเองไม่ชอบงานด้านนี้นะครับ
ก็ ลูก ตายแล้วด่าลูกเขาไว้เยอะเชีย
ยังไงก็ยินดีด้วยนะที่พวกนายได้รับรางวัลวันนี้น่ะฉันเองก็มากับคุณพ่อแล้วก็มีของจะให้พวกนายด้วย
เอ๊ะ นี่เธอเป็นลูกสาวของนักแต่งเพลงเหรอเนี่ย
ใช่ฉันลืมบอกนายไปเลยทำไทยเอ่อรบกวนเอาดอกไม้มาส่งด้วยนะโอ้ดอกไม้สวยจากนั้นฉันก็ตัดสินใจได้ว่าพวกเราเนี่ยมาเป็นเพื่อนกันดีกว่าขอโทษด้วยนะที่ฉันรู้สึกดีกับทั้งสองคนเลยและรู้อะไรไหมสิ่งที่มันจะตามมาก็คือแฟนคลับแอนตี้ฉันนั่นไงล่ะ
โอ้ หลัง และ เอ้ยไม่เอาโว้ย
โอ
อย่ามาชอบศิลปิ้นคนนั้นนะเป็นลูกโปรดิวเซอร์หรือไงฮะโหและนี่แหละคือเหตุผลที่ฉันไม่อยากเป็นแฟนกับศิลปินฉันจะโดนถูกด่าแบบนี้ยังไงล่ะหวังว่าพวกนายจะเข้าใจกันนะ
เอ้ย ล่ะ
เข้าใจแล้วล่ะอินโทรขอบคุณดอกกุหลาบมากๆเลยยังไงซะฉันก็ยังชอบเธออยู่เข้าใจไหมโอ้โอ้ทำไทยฉันก็ขอโทษนายเหมือนกันนะพวกเราหลังจากนี้แยกวงกันดีกว่าฉันก็คิดแบบนั้นแหละยังไงซะพวกเราก็ไม่สามารถมองหน้ากันติดแล้วเพราะชอบผู้หญิงคนเดียวกันแต่พวกเราสามารถเป็นเพื่อนกันได้นะอินโทร
เอ๋ อืมมาเป็นเพื่อนกันดีกว่า
<laughs> เป็นเพื่อนกัน
เพราะการเป็นแฟนศิลปินฉันจะโดนด่าฉันก็เลยเลือกที่จะปฏิเสธและดูเหมือนว่าคุณผู้จัดการเองก็มาขอโทษฉันว่าเธอไม่รู้ว่าฉันคือลูกของโปรดิวเซอร์ฉันก็เลยบอกกับเธอไปว่าไม่เป็นไรยังไงถึงฉันจะไม่ใช่ลูกของโปรดิวเซอร์ก็ตามเห็นสมควรที่จะต้องด่าคนอื่นนี่
ถึง ก็ไม่
อ๋อไม่อยากไปทำเพลงกับพ่อแล้วอินโทร
ไม่เอาอ่ะหนูจะกลับไปขายของของหนูขอโทษนะคะหนูไม่ได้ชอบเส้นทางนี้น่ะ
เด็กคนนี้แปลกประหลาดจริงแฮะ
หลังจากนั้นพวกเราเองก็แยกย้ายกันไปเติบโตทุกคนดัมเบลเองก็เป็นศิลปินเดี่ยวไม่ต่างกับไทม์ไทยที่เป็นนักเล่นกีตาร์ที่สุดยอดแล้วก็สามารถเล่นบอลได้ด้วย
หวังว่าวันหนึ่งฉันจะร่วมงานกับนายได้นะ
เรื่องราวรักสามเศร้าของพวกเราก็ได้จบเป็นมิตรภาพโดยที่ไม่ต้องมีใครอกหักสักคนฉันภูมิใจในตัวเองที่สุดเลยสามารถเลือกเส้นทางชีวิตได้โอ้โหละครก็ได้จบลงไปแล้วนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ามารับชมเหมือนเดิมนะคะวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า